อย่าลืมนะครับ ฟังคลิปของผมทุกครั้งเนี่ย เราในฐานะเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยกันต้องทำงานด้วยกันครับ ผมก็ทำงานท่านก็ทำงาน ช่วยกดไลค์ทุกครั้ง ครั้งที่ท่านกดไลค์นึกเลยครับว่านั่นคือจะช่วยให้คลิปความคิดของเราเนี่ยขยายออกไปในสังคมให้มากที่สุด เพราะจะมีโอกาสคนจะเห็นโอกาสคลิปของเราการปฏิรูปตำรวจนี้ได้มากที่สุด แล้วก็ช่วยดู นะครับว่าถ้าท่านถ้ายังไม่ได้กด Subscribe กดด้วย ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดด้วยถ้ากดแล้วไม่ต้อง ถ้ากดแล้วไม่ต้องกดอีกแต่ช่วยบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยรายการสุนัยนี่น่าสนใจนะ นี่คือการรวมศูนย์ความคิดร่วมกันที่เราจะแก้ปัญหาประเทศชาติในอนาคตไม่ใช่รายการโทรทัศน์ธรรมดานะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ มาพูดถึงเรื่อง นี่อเมริกานี่มาพูดถึงเรื่องยุโรป เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงมาก คือเรื่องเหตุการณ์ของสภายุโรป เขาเอาเรื่องของคุณ ต้าหรือคุณวันเฉลิมนี่เข้าไปในสภาแล้ว เราได้ข่าวครั้งแรก เกี่ยวกับที่โยงกับต่างประเทศก็คือ สหประชาชาติเริ่มไปสอบ ที่ กัมพูชา เท่ากับสอบ การอุ้มหายจากกัมพูชาและเชื่อมและโยงกลับมาที่ประเทศไทย แต่ว่าสหประชาชาตินั้นเนี่ยมีฐานะเป็นองค์กรระหว่างประเทศ มีความยิ่งใหญ่จริงแต่ในรูปธรรมการทำงานเนี่ย เอ่อ มันแตกต่างจาก สภาผู้แทนราษฎร มันจากแตกต่างจากสภาประเทศ เข้าใจนะครับ วันนี้เรื่องของคุณวันเฉลิมไปเข้าสภาสหภาพยุโรปแล้วครับ แล้วตรงนี้ล่ะที่ผมต้องเน้นขีดเส้นใต้คำว่าสภาสหภาพยุโรป มันมีฐานะเท่ากับสภาคองเกรสอเมริกาก็คือสภาแห่งชาติของเขา มีความสำคัญมากนะครับ และที่ต้องขีดเส้นใต้ยุโรป ก็คือ ครอบคลุมเยอรมันด้วยครับ ปรากฏว่าสสคนหนึ่ง ที่มาจากเยอรมัน เป็นตัวเดินเรื่องนี้ครับ ท่านเข้าใจนิดนึงนะครับ ประเทศฝรั่งเศส ประเทศ เยอรมันก็เหมือนรัฐมินนิโซตา รัฐแคลิฟอร์เนีย เขามีสภาของประเทศนั้น ในระหว่างที่เลือกสสประจำแต่ละประเทศนั้นหรือประจำรัฐต่างๆเนี่ย เขาก็จะเลือกสส ประจำสหภาพยุโรปด้วย ดังนั้น โครงสร้างของสหภาพยุโรปวันนี้เหมือนกับอเมริกาก็คือจะมีสภาสหภาพหรือสภาคองเกรสเป็นสภาใหญ่อยู่ข้างบน และจะมีสภาแต่ละประเทศหรือสภามลรัฐอย่างอเมริกา แต่ในสหภาพยุโรปนั้นเป็นประเทศประเทศ ซึ่งเขามารวมกันแล้วแล้วมีโครงสร้างเหมือนกับอเมริกามากขึ้นกันไปทุกทีแล้ว ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงสภาสหภาพยุโรปทำไมบทบาทจึงมาอยู่ที่สหภาพยุโรป เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นแกนหลักของสหภาพยุโรปซึ่งเป็นอดีต เมืองแม่ที่เจ้าอาณานิคมของกัมพูชา นี่คือลักษณะการเมืองระหว่างประเทศที่กัมพูชานั้นเดิมเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในสมัยยุคอาณานิคม เมื่อเลิกอาณานิคมแล้วความสัมพันธ์เขาจะแนบแน่นนะครับ ไอ้ที่เราบอกเป็นอาณานิคมไม่ดีไม่ดีเนี่ยแต่พอเลิกแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะครับ ส่งสินค้าไปก็ง่ายขึ้นดังนั้นการช่วยเหลือระหว่างเมืองแม่กับเมืองลูกหรือในหนึ่งคือเมืองเจ้าอาณานิคมกับอดีตเมืองอาณานิคมเนี่ยเขาจะมีความใกล้ชิดกัน การช่วยเหลือ ระบบกฎหมายการช่วยเหลือการพัฒนาช่วยเหลือทางเศรษฐกิจมันมีความสัมพันธ์มากกว่าประเทศที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาในอดีตอย่างประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับฝรั่งเศสในลักษณะเป็นเมืองขึ้นกันเลยที่เราภาคภูมิใจนี่เราก็สปิตออกไปแยกออกไปไม่เกี่ยวกัน มีความเกี่ยวพันน้อยกว่าดังนั้น เรื่องในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นสงครามกัมพูชาการเจรจาก็จะไปแม่จะแม่งานก็อยู่ที่ฝรั่งเศส เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาเจรจาก็ต้องเจรจาที่ปารีส เขาถือเป็นเป็นภาระที่เขาจะต้องช่วยกันทำ ดังนั้นวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นกรณีคุณวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือคุณต้าเนี่ย สภายุโรปเขาจับเป็นเรื่องขึ้นแล้ว ในสามคนที่ผมให้ท่านดูนี้ผมจะให้ท่านดูนะครับ คุณแดเนียลผมให้ดูตัวละครก่อน คุณแดเนียล แคสปารี คนนี้ครับ คนนี้เป็นสสจากเยอรมันนะครับ พรรคคริสเตียนเดโมแครต ที่ต้องพูดถึงเรื่องพรรคคริสเตียนเดโมแครต เพื่อให้ท่านเข้าใจว่าพรรคหลักๆในในเยอรมันเนี่ย มีสองพรรคหลักๆนะ คือพรรคคริสเตียนเดโมแครต มีแนวคิดเชิงอนุรักษ์นิยมมาก อีกพรรคหนึ่งพรรคโซเชียลเดโมแครต อันนี้เป็นแนวสังคมนิยม และพรรคเกิดใหม่ที่กำลังแข็งแรงตามมาเป็นที่สามคือพรรคกรีน ซึ่งวันนี้สสพรรคกรีนในแคว้นบาวาเรียในสภาบาวาเรียได้เอาเรื่อง ของ ในหลวงรัชกาลที่สิบเกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ยเข้าไปพิจารณาในสภาของเขาตามที่เป็นข่าวนะ ดังนั้น วันนี้เราจะได้มาทำความเข้าใจตรงนี้ว่า พรรคคริสเตียนเดโมแครต พรรคโซเชียลเดโมแครต แล้วก็พรรคกรีนนี่คือพรรคใหญ่ๆสามพรรคใน เยอรมัน เมื่อเยอรมันเข้าไปอยู่ในสภายุโรปเลือกตั้งสสโดยตรงเข้าไปอยู่ในสภาใหญ่ก็มาจากสามพรรคนี้แหละ และวันนี้ คุณแดเนียลแคสปารีนี้ เป็นพรรคคริสเตียนเดโมแครต นะครับ ผมไม่ได้มาหยิบยกว่าเป็นเยอรมันเรื่อยเดี๋ยวจะหาว่าอะไรอะไรก็มาเยอรมันไม่ใช่นะครับนี่ของจริงครับ ท่านไปเปิดดูใน Google นะครับ ประเทศเยอรมันครับนี่แปลไทยให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวนี้การแปลไทยง่ายนะครับพอกดเป็นภาษาอังกฤษก็กดภาษาไทยปุ๊บมันมาเลย คุณแดเนียลแคสปารีนี่เป็นสสมาจากเยอรมัน ที่ประจำอยู่สภาใหญ่ของสหภาพยุโรปเป็นหนึ่งในสาม ที่ทำเรื่องนี้ นะครับอ้าวอีกคนหนึ่ง เป็นสสนะครับ พรรคกรีน ชื่อคุณเฮดี้ ฮัวตารา คนนี้เป็นพรรคกรีน นะครับ อ้าวละ อันนี้มาจากฟินแลนด์ นะครับ กดดูเข้าไปใน วิกิ พีเดียนี่นะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยมาจากฟินแลนด์ครับ บอกอีกคนหนึ่ง เป็นสส พรรค สังคมนิยม เขาเรียกสังคมนิยมนะครับพรรคโซเชียลเดโมแครต นี่มาจาก จากประเทศเบลเยียม นะครับนี่ คนที่สามที่ผมว่าเนี่ยผู้หญิงสองคนนะเบลเยียมฟินแลนด์แล้วก็เยอรมัน คุณคนนี้คือคุณมาเรียมาเรียอารีนา ที่ผมเอาสามคนนี้ มาค้นให้ท่านดู เพื่อที่จะได้ยืนยันกับ แถลงการ นะครับของเขา คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมเคยบอกกับท่านไปแล้วนะครับว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว ที่ผมติดค้างไว้ท่านตั้งแต่วันก่อน ผมบอกว่าจะมาคุยในวันจันทร์ คือ ข่าวเมืองไทยก็ลงนะครับจากหนังสือพิมพ์ประชาไทย ที่ลงข่าวบอกว่าผู้นำสหภาพยุโรปร้องทางการไทยและกัมพูชาเร่งสืบสวนการหายตัวของคุณวันเฉลิม นี่คือหนังสือพิมพ์ไทยลง แต่ในรายละเอียดไม่ได้ลงลึก ที่ผมเอามาในรายละเอียดลงลึกเพื่อที่จะให้ท่านเห็น เหตุการณ์ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ อย่าลืมว่า ในหลวงของเราขณะนี้ประทับอยู่ที่เยอรมัน ที่ผมพูดตรงนี้ ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่า ผมจะไปกล่าวถึงอะไรท่าน แต่นี่กำลังพูดถึงด้วยความห่วงใยว่า พระองค์ท่านเป็นประมุขของรัฐไทย แต่ท่านประทับประจำอยู่ที่เยอรมันแล้วกำลังเกิดข้อพิพาท กับ ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านไม่ได้ไปเกิดข้อพิพาทด้วยนะแต่กลุ่ม Helper Figure เป็นกลุ่ม เอ็น จี โอ ของเยอรมันที่ร่วมกับคุณจันยายิ้มประเสริฐเนี่ย กำลังเปิดประเด็นความขัดแย้งกับพระองค์ท่าน โดยไปฉายไฟที่หน้าที่ประทับโรงแรมแกรน แกรนเชโนบิล นะครับที่รัฐบาวาเรีย แล้วก็ วันที่ยี่สิบแปดนี้จะไปแสดงละครในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันเกิดของพระองค์ท่านที่หน้าโรงแรมอีก แล้วเรื่องนี้คุณแอนดรูแมคเกเกอร์ซึ่งผมก็พูดมาหลายทีแล้วว่านี่คือการสะสมปัญหา ที่รัฐไทยใช้อำนาจเผด็จการจัดการ ต่างๆแบบชนิดที่ไม่คำนึงถึงกฎหมายมันเลยลุกลามเน่าเฟะไปหมดแล้ว แล้ววันนี้ข่าวหนังสือพิมพ์ ที่ผมพยายามจะพูดถึงเรื่องนี้ ก็คือ ข่าวหนังสือพิมพ์ในต่างประเทศเนี่ย ได้กระทำการถึงขนาดลงรูปลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องคุณวันเฉลิมชนิดที่ผมอาจจะไม่สามารถเปิดได้ทั้งหมด นะครับนี่คือหนังสือพิมพ์บราย ที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั้น คือผมไม่อยากให้ให้กระทบกระเทือน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชื่อหนังสือพิมพ์ฝรั่ง <coughs> แต่หนังสือพิมพ์ฝรั่งเขาลงกันตรงๆอย่างนี้ นี่เป็นหนังสือพิมพ์เยอรมัน ลงรูปคุณวันเฉลิม ลงข่าวเชื่อมโยงกับราชองครักษ์ ที่อาจารย์สมศักดิ์ได้พูดถึง คุณจักรภพภูริเดช นี่อาจารย์สมศักดิ์พูดถึงนะครับ ผมเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณจักรภพภูริเดชเป็นราชองครักษ์ ที่รับใช้ใกล้ชิดเบื้องยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมีการกล่าวลงหนังสือพิมพ์ว่าคุณจักรภพมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการเสียชีวิตหรือว่าการอุ้มหายไป กรณีของนายวันเฉลิม ซึ่งท่านก็คือพี่ชายของ จิรภพภูริเดชผู้บัญชาการ เอ่อ ผู้บัญชาการกองปราบในประเทศไทยวันนี้ ท่านเห็นนะ ดังนั้นข่าวที่ผมต้องเก็บมาตรงนี้และเก็บรายละเอียดเอาบุคลากรที่เป็นสสมีตัวตนจริงเอาภาพมาให้ท่านดูเนี่ย เพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้คุณประยุทธ์คุณนิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะผมบอกให้นะ ที่ผ่านมาคุณนิ่งเฉยมากเนี่ยไม่ได้ปกป้องพระองค์ท่านเลยเนี่ย ทำให้สถานการณ์เนี่ยมัน ขยายตัวไปหมดแล้ว เราก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่าพระองค์ท่าน อยู่ในฐานะอะไร ในในความรู้สึก อาจจะทุกข์ร้อนแค่ไหน คนที่อ้างความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในประเทศไทยก็ไม่แสดงออกอะไรทั้งนั้น แล้ววันนี้สภาสหภาพยุโรปที่ผมเทียบให้เห็นเท่ากับสภาคองเกรสของอเมริกาเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้เข้าสภาแล้วครับ ผมต้องบอกว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณจักรภพภูริเดชนี่จะเดินเข้าออกสหภาพยุโรปเป็นปกติก็ชักจะเสียวสันหลังแล้วล่ะผมว่า ถ้ามีใครไปแจ้งความไว้ที่นั่น จริงอยู่ครับ ไม่อาจจะไปเอาความผิดอะไรกับ ในหลวงได้ แต่ว่าแค่นี้มันก็หนักหนาสาหัสแล้วนะครับ ถ้าเกิดข่าวบอกว่ามีการแจ้งความแล้วหรือว่าสภาสอบแล้วว่ามีการเกี่ยวโยงกันอันนี้ผมผมยังไม่ยืนยันนะครับ เพียงแต่ตั้งข้อสมมติฐานว่าถ้าเกิดสภาสอบแล้วเกิดไปยืนยันกับคุณจักรภพภูริเดชอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ ผมถึงบอกผมถึงต้องเน้นไงครับว่าขีดเส้นใต้ที่สภาสหภาพยุโรป ขีดเส้นใต้ที่สสคนหนึ่งนั้นมาจาก เยอรมัน เอาละครับ ผมก็เลยจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ ให้ท่านดู ว่าทั้งสามสสผมก็ไปค้นคว้าเอาเอาหน้าตาเปิดหน้าให้เห็น เพื่อที่จะเป็นข้อมูล ให้แก่ รัฐบาลไทยที่ทำเป็นไขสือไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่มาเพิ่มภาระให้คุณประยุทธ์ แต่กำลังเอาหน้าที่ที่คุณประยุทธ์ควรทำเนี่ยให้คุณประยุทธ์ได้ทำเสียจี้ซะผมจี้ให้คุณประยุทธ์ทำ ผมบอกเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ เรื่องสภาสหภาพยุโรป ตั้งเรื่องนี้ แตกต่างจากสหประชาชาตินะครับ นี่ลักษณะมีลักษณะปฏิบัติการตรงยิ่งกว่าสหประชาชาติ คือตรงในจุดของสหภาพยุโรปตรงในจุดของเยอรมัน ในข่าวที่ผมเอามาให้ท่านดูนี้ ไม่ใช่ข่าวของ ประชาไทยนะครับ ข่าวประชาไทยนั้นน่ะเขาก็ลง ผมเอาหลักฐานที่ประชาไทยอ้างถึงเป็นรูปธรรมเลยครับ นั่นคือแถลงการครับ แถลงการของสามสสท่านนี้นะครับ นี่ครับ หน้าตาแถลงการเป็นอย่างนี้ครับ เป็นภาษาอังกฤษ มีดวงตาของสภา สหภาพยุโรปมีรายละเอียดเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านดู ถ้าท่านอยากจะรู้ก็ ก๊อปภาพที่ผมโพสต์ให้ท่านดูเนี่ย เอ็ม อี พี call for an investigation into the disappearance of วันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ ไปกดใน Google ท่านก็จะเห็นแถลงการของสามสส ของสภายุโรปนี้ เอานะฮะ คำแถลงการของเขา ผมจะอ่านให้ท่านนะครับ สมาชิกรัฐสภายุโรป เรียกร้องให้สอบสวนการหายไปของวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ สมาชิกชั้นนำของ ของรัฐสภายุโรปสามคน คุณไฮดี้ฮัวตาร่าแห่งพรรคกรีน จากฟินแลนด์ คุณมาเรียอารีนาที่ผมยกรูปให้ท่านดูแล้วเนี่ยนะครับ จาก พรรค เอฟ แอนด์ อี จากเบลเยียม พรรคโซเชียลสังคมนิยมเดโมแครตเนี่ยนะครับสังคมนิยมประชาธิปไตยนั่นจากเบลเยียมและแดนแดเนียลแคสปารี จากพรรคคริสเตียนเดโมแครต นะครับ จากเยอรมัน ได้ร่วมกันเรียกร้อง ให้สอบสวนการลักพาตัวไปของนักกิจกรรมชาวไทย วันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ในกัมพูชา จากการแถลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เรากังวลถึงความปลอดภัยของนักกิจกรรมทางการเมืองและนักสิทธิมนุษยชนชาวไทย นายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ซึ่งหายตัวในกัมพูชา เป็นอย่างมากดังนั้นเรา กัมพูชาและไทยช่วยกันค้นหาตัวเขาอย่างเร่งด่วน เราได้เตือนให้ทราบว่าการลักพาตัวเป็นการกระทำผิดสนธิสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองบุคคล จากการลักพาตัว อันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน เจ้าหน้าที่ของประเทศนั้นๆต้องแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจว่า คดีอาชญากรรมแบบนี้ต้องได้รับการสอบสวนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดและถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม และเรายังกังวลเพิ่มเมื่อทราบข่าวว่า ตอนนี้มีการแลกเปลี่ยนตัวผู้เห็นต่างทางการเมืองของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ของบรรดาประเทศในภูมิภาคแถบนี้ อันเป็นกฎข้อบังคับภายใต้กฎหมายนานาชาติที่ประเทศสมาชิกจะต้องให้ความเคารพในเรื่องการห้ามส่งผู้ร้าย ห้ามส่งผู้ลี้ภัยกลับไปยังประเทศต้นทาง ดังนั้นเราจึงขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ในประเทศเหล่านี้ ต้องรับประกันในความปลอดภัยและสวัสดิภาพของผู้ลี้ภัย รวมทั้งจะต้องมีการรับประกันสิทธิในการแสดงความเห็นต่างอย่างสงบของผู้ลี้ภัยด้วย และเขายังมีบันทึกหมายเหตุไว้ท้ายด้วยนะครับว่า นางไฮดี้ฮุนตาร่านี้เป็นฐานะอะไร นางไฮดี้ฮุนตาร่า ปัจจุบันเป็นรองประธานสภาสหภาพยุโรปตำแหน่งไม่เล็กนะเป็นรองประธานสภานะ ดูแลงานด้านสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ส่วนนางมาเรียอารีนา ปัจจุบันเป็นประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของรัฐสภายุโรป คนที่สามคือนายแดเนียลคัสปารีปัจจุบันเป็นประธาน ผู้แทนกิจการประเทศ ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นคนดูแลงานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามคนนี้ แล้วเขายังฟุตโนตอีกบอกว่าที่มาของเรื่องนี้ ก็คือนาย เอ่อนาย วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ ถูกลักพาตัวไปเมื่อวันที่สี่มิถุนายนกลางกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา ในอดีตเขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยที่เคลื่อนไหวในนาม แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือที่เรียกสั้นๆว่ากลุ่มเสื้อแดง นี่เขายังฟุตโนตเรื่องของเขาอีกนะในเรื่องนี้ เขาได้หลบหนีออกจากประเทศไทยหลังเกิดการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสี่ เขาเคยวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีไทยและถูกออกหมายเรียกให้มารายงานตัวเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนจะหายตัวไปเขาได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่สามมิถุนายนวิจารณ์นายกรัฐมนตรีไทย ทั้งนี้คณะกรรมาธิการสหประชาชาติในเรื่องการลักพาตัวได้เรียกร้องให้กัมพูชาค้นหาตัวในวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์อย่างเร่งด่วนและก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ก็มีผู้ลี้ภัยชาวไทยหายตัวไปแล้วแปดคน ท่านเห็นไหมครับ จากสหประชาชาติเชื่อมโยงเข้าสู่สภาสหภาพยุโรปแล้ว และที่ผมนำเรื่องนี้ มาคุยกับท่าน ก็เพื่อที่จะมองเหตุการณ์ว่ารัฐบาลไทย ควรจะทำอะไรเรื่องนี้ ถ้าท่านคิดว่าผมพูดผิด พูดไม่จริงไม่มีน้ำหนัก คุณจักรภพภูริเดชหรือพลเอกจักรภพภูริเดชท่านนี้ เดินทางไปสหภาพยุโรปแล้วก็ถ่ายรูปเป็นข่าวให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ถ้าท่านคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยสักอย่างเดียวเนี่ย ท่านกล้าไหมเนี่ย ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้มาท้าทายท่านนะ เพื่อที่ท่านจะได้กลบข่าวนี้ไปเลย เยอรมันหรือไปที่ เบลเยียมก็ได้ที่เขาประชุมสภาเนี่ย แล้วก็บอกถ่ายรูปไปซื้อของอะไรก็ได้ อันนี้เป็นการถ่วงดุลข่าวนะ ถ้าท่านคิดว่าท่านบริสุทธิ์ทำเลยครับ แล้วจะได้ กลบข่าวนี้ ที่ผมพูดถึงข่าวนี้ก็คือข่าวที่หนังสือพิมพ์ บิล ลงข่าวเกี่ยวกับตัวท่าน แล้วเรื่องราวหนังสือพิมพ์เยอรมันฉบับนี้มันก็เข้าไปโยงเป็นข้อมูลหนึ่งในสภาสหภาพยุโรปแล้ว ดังนั้นเหตุการณ์จะเกิดเป็นอย่างไรค่อยดูติดตามต่อไปแต่เรื่องนี้ บอกท่านเลยว่ามันไม่จบง่ายหรอกครับ ท่านอย่ามาคิดว่าเออไม่เป็นไรฆ่าใครตายก็ตายไป เดี๋ยวก็เรียบเงียบไปเอง ข่าวบางข่าวนี่ถือเป็นเวรกรรมที่รุนแรงอันนี้มันไม่จบนะ โดยเฉพาะข่าวคุณวันเฉลิมท่านเห็นนะครับ เริ่มต้นจากอุ้มคุณวันเฉลิมที่กัมพูชา มีการประท้วงของประชาชนที่นี่เสร็จแล้วเลยไปถึงสหประชาชาติร้องเรียนสหประชาชาติสหประชาชาติสั่งเข้าไปในกัมพูชาเสร็จแล้ววันนี้ส, สภาสหภาพยุโรปทำเรื่องอะไร ปรากฏว่าฝ่ายค้านในกัมพูชาคนสำคัญ ฝ่ายค้านคนสำคัญนายสมรังสีครับ นี่ เห็นไหมต่ออีกนะ นายสมรังสีคนนี้เป็นฝ่ายค้านของท่านสมเด็จฮุนเซน เป็นไม่เบื่อไม่เมาอยู่รุนแรง เลือกตั้งได้เป็นสสแต่ทำงานไม่ได้ ต้องลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศสทุกวันนี้ แกก็คอยเกาะกับสภายุโรปสิอ้าวแน่นอน แกก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน โหนกรณีของคุณวันเฉลิม เล่นงานกับสมเด็จฮุนเซน รัฐบาลของกัมพูชาวันนี้ภายใต้การนำของสมเด็จฮุนเซนก็เหนื่อย แล้วนี่กลายเป็นข่าว อีกครับ นี่คือข่าวที่ นายสมรังสีออกข่าวโจมตีรัฐบาลสมเด็จฮุนเซนอย่างหนักหน่วงที่สุด นะครับเห็นไหมฮะ ดังนั้นรัฐบาลกัมพูชาจะนิ่งเฉยก็ไม่ได้ จะสรุปผลแบบ ไม่มีเหตุผลเลยก็ไม่ได้ เพราะวันนี้มันเหตุผลมันคาแล้วเนี่ยว่า เจ้าหน้าที่ไทยนี่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงแน่นอน จะบิดเบือนว่านายวันเฉลิมไปเรื่องมีเรื่องการค้าการขายไม่มีใครเขาเชื่อแล้วมันไม่มีหลักฐาน ดังนั้นวันนี้เรื่องของคุณวันเฉลิมจึงเป็นเรื่องที่ ไม่สามารถที่จะจบลงแบบ ชนิดที่ยัดใต้พรมได้แล้วล่ะครับยากเหลือเกิน และมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ใกล้ๆกับบุคคลสำคัญของไทยแล้ว เอานะฮะ นี่ก็คือในส่วนของเบรกสองเดี๋ยวเรามาดูเบรกสามกัน เรื่องของ ข่าวประจำรายการวันนี้